สวัสดีค่ะ Handmade by Ubonsri นะคะ พอดีมีคนส่งคลิปมาให้ดูว่า เขาใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือแล้วไฟไหม้มือทั้งสองข้าง Ubonsri ก็เลยมาให้ดูว่า เจลแอลกอฮอล์ล้างมือเนี่ยคือตัวเนี้ยที่บ้านมีตัวนี้นะคะ ก็เลยเอามาให้ดูว่า ตัวนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เจลล้างมือ เจลอนามัยล้างมือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มาให้ดูว่าข้างหลัง เราต้องอ่านนะ ไม่ใช่ไม่อ่าน ไม่ใช่รับมาแล้วไม่อ่าน มันมีเขียนไว้ว่าเตือน เขียนเตือนไว้เลยว่า อย่าวางใกล้เปลวไฟ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นคำเตือน ตัวนี้ไม่รู้ภาพโฟกัสไหม เขา เขาวางนะ จะเขียนเอาไว้ เห็นไหมคะ คำเตือนห้ามวาง หรือใช้ใกล้เปลวไฟ เห็นไหมคะ เราต้องอ่านวิธีใช้ด้วยนะ มาพอมองเห็นนะ ถ้าใกล้อีกเดี๋ยวมันไม่โฟกัส เห็นไหมคะ คำเตือน ถ้าเราไม่อ่านแล้วเราใช้ถูๆมือเลยแล้วไปทำกับข้าวก็ไม่แน่นะ เพราะว่า Ubonsri ถามสามีแล้ว สามีบอกว่าแอลกอฮอล์มันติดไฟ นะคะ มันติดไฟ เวลาเขาจะผสมไอ้เจลแอลกอฮอล์เนี่ย ต้องใช้ถังผสมที่มันกันระเบิดเลยอะ คิดดูแล้วกัน และอันนี้ถ้าไปไว้ใกล้เปลวไฟมันก็เลย อาจจะไหม้มือ อันนี้ เราไม่รู้เท็จจริงนะ แต่ว่ามา มาให้ดูก่อนว่า เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆทาแล้วเอาไปทำกับข้าว จุดไฟจุดเตาแก๊สอาจจะมีผลนะคะ นี่ดู มันโฟกัสไหม เนี่ย มันโฟกัสไหมตรงนี้ อย่าวางใกล้เปลวไฟ เห็นไหมคะ ก็เลยเอามาให้ดูกัน นะ ก็ดูแลตัวเองกันนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าช่วงนี้โควิด สิบเก้า แรงเหลือเกิน ป้องกันตัวเอง Ubonsri ก็ไม่ได้ไปไหนมาสองอาทิตย์แล้ว ซื้อรถกับข้าวผ่านหน้าบ้านเราก็รีบๆซื้อแล้วก็กลับ เพราะว่าคน คนขายเขาก็ปิดจมูกของเขามาเหมือนกัน แต่ว่าเรา หิ้วของเข้าบ้านมาแล้วเราก็ล้างมือ นี่เป็นเจล เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อย่าทาเยอะนะ มันแรงเอาการอยู่ เวลาทาแล้วก็ เราจะเอาโลชั่นทาทีก็คงไม่เป็นไรเนาะ เพราะมันแห้ง มัน มันมีกลิ่นของมันด้วย นะคะ ก็มาบอกกันว่า เจลล้างมือ เรียกที่เขาเรียกว่าแอลกอฮอล์เจลเนี่ย มันมีส่วนผสมแอลกอฮอล์ มันติดไฟได้ ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าสามีทำงานอยู่บริษัทผลิตเครื่องสำอาง นะคะ ตัวนี้ก็ผลิตที่บริษัทเขา เนี่ยเขาก็บอกถามเขาไง เพราะเขาเป็นผู้จัดการฝ่ายซ่อมบำรุง ก็เลยถามเขา เขาบอกว่า มันมีส่วนผสมแอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์ตัวนี้จะติดไฟอยู่แล้ว ปกติเขาบอกทุกคนน่าจะรู้ว่าแอลกอฮอล์มันติดไฟ ถ้าในคลิปที่ว่าไฟไหม้มือก็ไม่น่าจะทาแล้วไปทำกับข้าว เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้อ่านคำเตือนตรงนี้นะคะ ก็ยังไงก็เป็นห่วงเพื่อนๆนะคะ เป็นกำลังใจให้สู้โควิดไปด้วยกันนะคะ อย่าออกนอกบ้านดีที่สุดถ้าเราเป็นคนที่ไม่ได้ทำงาน นะคะ ดูแลตัวเองดีๆนะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ